เมื่อวานนี้นะคะก็มีการประชุมสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะโดยที่ประชุมเนี่ยก็มีการพิจารณาสวัสดิการของตำรวจทั่วประเทศนะคะซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่ายังไม่ได้ข้อสรุปค่ะในเรื่องของการดูแลสวัสดิการให้กับตำรวจทั่วประเทศทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ไม่ได้ดูเรื่องของตำรวจในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพิเศษนะคะแต่ว่าในเรื่องของสวัสดิการตำรวจใต้เนี่ยก่อนหน้านี้มีการพิจารณาให้สวัสดิการ10ข้อโดยหลักการก็คงได้ตามนั้นแต่จะไม่ใช่ให้ 100% เต็มต้องมาคุยรายละเอียดของแต่ละข้อต้องคุยกับทางศูนย์ปฏิบัติการตำรวจชายแดนใต้หรือว่าสตช.โดยตรงว่าอะไรที่จะเป็นผลกระทบกับส่วนอื่นก็ต้องมาแก้ปัญหากันไปผู้สื่อข่าวก็ถามถึงคณะกรรมการชุดพลตำรวจโทเอกอังสนานันท์ขออภัยค่ะเอกอังสนานนท์นะคะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ดูแลเรื่องการแต่งตั้งพลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยาอดีตผู้กำกับการสภ.บันนังสตานะคะก็สรุปว่าผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9แล้วก็ผู้บัญชาการของสชต.เนี่ยมีความบกพร่องในการแต่งตั้งจะพิจารณาโทษอย่างไรนะคะพลตำรวจเอกประทีปบอกว่าพลตำรวจโทเอกเนี่ยยังไม่ได้ประมวลเรื่องเสนอมาถึงตนและพลตำรวจโทเอกก็ต้องนำข้อสรุปของคณะอนุกรรมการกตร.ร้องทุกข์ส่งมาให้พิจารณาร่วมด้วยเบื้องต้นเมื่อพลตำรวจโทเอกสรุปและให้ข่าวแบบนั้นก็ต้องเชื่อว่าเป็นแบบนั้นหากเสนอมายังตัวเองก็ต้องพิจารณาความบกพร่องของทั้งสอง กองบัญชาการนะคะว่ามีความบกพร่องในระดับไหนตอนนี้ยังบอกไม่ได้จะให้มาช่วยราชการหรือไม่เพราะว่ายังไม่เห็นเรื่องที่นี้ผู้สื่อข่าวถามว่าจะต้องให้พลตำรวจโทวีรยุทธ์สิทธิมาลิกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9และพลตำรวจโทพีระพุ่มพิเชษผู้บัญชาการสชต.ออกจากพื้นที่ก่อนหรือไม่เพราะอาจจะต้องสอบประเด็นอื่นที่ลึกลงไปรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าต้องขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงต้องดูในรายละเอียดก่อนจะใช้ความรู้สึกตัดสินใจไม่ได้ผู้สื่อข่าวเลยถามต่อว่าทางตำรวจภูธรภาค 9เนี่ยออกมาแถลงว่าเรื่องที่ไม่สามารถแต่งตั้งพลตำรวจเอกสมเพียรได้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการเมืองและสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยท่านประทีปบอกว่าก็ต้องตรวจสอบทุกประเด็นรวมทั้งประเด็นการเมืองด้วยการตรวจสอบต้องดูประเด็นเรื่องของขั้นตอนการแต่งตั้งการใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจตามกฎหมายที่มีอยู่ต้องขอดูในรายละเอียดก่อนถ้ายังไม่เห็นรายงานก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ค่ะ
ค่ะทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะในเรื่องของการสอบสวนหาคนรับผิดชอบทำชื่อพลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยาอดีตผู้กำกับการสภ.บรรนังสตาจังหวัดยะลาหลุดจากบัญชียกย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสภ.กันตังจังหวัดตรังจนกระทั่งท่านเนี่ยถูกลอบวางระเบิดเสียชีวิตนะคะซึ่งความคืบหน้าเรื่องนี้เมื่อวานนี้ทางพลตำรวจตรีวิสุทธิ์วานิชบุตรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9เนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นที่เกิดขึ้นนะคะอย่างที่เราได้ดูในรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ทางไทยทีวี4ช่อง 3เนี่ยนะคะ เนื่องจากตัวเองเนี่ยเป็นคณะกรรมการพิจารณาแต่งตั้งรองผู้บังคับการไปจนถึงสารวัตรนะคะโดยทางพลตำรวจตรีวิสุทธ์บอกว่าไม่เห็นด้วยกับกรรมาธิการยุติธรรมและตำรวจของสภาผู้แทนราษฎรที่สรุปผลว่าพลตำรวจโทวีรยุทธ์สิทธิมาลิกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9ต้องรับผิดชอบเพียงผู้เดียวใครจะผิดใครจะถูกอย่าเพิ่งไปพูดระบบสำนักงานตำรวจแห่งชาติดีมีหลักเกณฑ์ยกตัวอย่างว่าคนที่จะขึ้นจากสารวัตรไปเป็นรองผู้กำกับจากรองผู้กำกับขึ้นเป็นผู้กำกับหรือว่าผู้กำกับเป็นรองผู้บังคับการนะคะหรือว่าจะโยกย้ายไปมีหลักเกณฑ์อยู่แค่ว่าต้องผ่านเข้าเรียนกี่ปีทางพลตำรวจตรีวิสุทธ์บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีคนทำให้เสียระบบคนที่ทำให้เสียระบบนั่นก็คือพวกนักการเมืองเป็นเรื่องจริงตนเองเป็นกรรมการในการประชุม ในส่วนของถ้าเกิดไปถามพวกคณะกรรมาธิการควรถามผู้บัญชาการที่ปลดเกษียณไปแล้วถามผู้บังคับการที่ปลดเกษียณไปแล้วพวกนี้มีอุดมการณ์และเคยโดนกระทำมาก่อนทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าการเมืองแทรกแซงทั้งนั้นเหมือนกับการแบ่งเค้กรัฐมนตรีสำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกนักการเมืองแทรกแซงทุกรัฐบาลแทรกแซงมาโดยตลอดแบ่งโควต้าเหมือนกันจะแต่งตั้งอะไรแต่งตั้งเองไม่ได้ที่มันไม่สามารถจะเป่านกหวีดได้เพราะว่าต้องรอโผจากทางการเมืองนี่คือเรื่องจริงต้องเห็นใจสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะท่านรักษาการผบ.ตร.ต้องรอนักการเมืองส่งโผมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงจะเป่านกหวีดเอาโผกระจายไปยังภาคต่างๆที่เขาขอมาได้ค่ะ
ค่ะ